คนทำกินสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูดับกระหายคลายร้อนเมนูง่ายๆกันนะครับ ก็จะมียาคูลท์แล้วก็ปีโป้ฮะเป็นเมนูไหนไม่ได้นอกจากเมนู ยาคูลท์ปีโป้แต่ไม่ปั่นนะครับ โอเคครับผมวันนี้เราจะใช้ยาคูลท์สองขวดนะครับ ยาคูลท์สองขวดนะครับขวดละแปดสิบมิลลิลิตรนะก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ วิธีการของผมก็คือจะเอายาคูลท์ ไปปั่นกับ ปีโป้นะฮะปั่นเฉยๆนะไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับก็คือปั่นให้เนื้อปีโป้มันแตกผสมกับตัวยาคูลท์ก่อนนะครับนี่จะเป็น น้ำยาคูลท์นะครับ ให้เราตักน้ำแข็งแก้วสิบแปดออนซ์นะครับแล้วก็เท น้ำยาคูลท์กับปีโป้ที่เราปั่นรวมกันเมื่อกี้นะครับลงไปโอเค ประมาณนี้นะครับ เราจะเคยเห็นแต่ยาคูลท์ปีโป้ปั่นใช่ไหมครับแต่วันนี้เราไม่ปั่นนะครับเราทำไม่เหมือนใครครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ดูดน้ำยาคูลท์แล้วก็ ปีโป้ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ อาจจะมีติดไว้ประจำร้านเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับเครื่องดื่มเมนูที่ร้านนะครับ เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับแค่เอาน้ำยาคูลท์นะครับไปปั่นรวมกับ ปีโป้แค่นั้นเองเยลลี่ปีโป้นะครับ ตามสไตล์คนทำกินนะครับก็ต้องมีฟองนมใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเติมฟองนมไว้ที่ด้านบนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับยาคูลท์ปีโป้นะครับวงเล็บว่าไม่ปั่นนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับลองทำทานกันดูลองทำดื่มกันดูนะครับช่วงช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆแนะนำติชมได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะฮะ จะแนะนำกันมานะว่าให้ผมทำเมนูไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ